ทำแฟนๆยังคิดถึงติดตากับความหวานหยดทิ้งท้ายละครดุจอัปสรที่คู่พระนางกองทัพพีคมิ้นท์รันรวีทำถึง และอยากเห็นทั้งคู่สานต่อความสัมพันธ์โรแมนติกฉ่ำๆในจอกันอีก งานนี้หนุ่มเซ้นต์ศุภพงษ์ในฐานะน้องชายคนสนิทในละคร เลยมาช่วยทีมข่าวสีสันบันเทิงล้วงใจว่าเรื่องหน้าถ้าต้องชอบผู้หญิงคนเดียวกันอีกหนุ่มพีคจะยอมเสียสละไหมคะ
โห
จะเสียสละไหม
น่าจะไม่
ถ้าเล่นเรื่องใหม่อ่ะอยากแบบเชื่อเฉือนเหมือนกันนะสองแก๊งเราชอบผู้หญิงคนเดียวกันน่าจะมันจริงๆ
อ่า ใช่
comedy ก็น่าจะมันนะเราสองคนใน comedy น่าจะโบบากันอยู่
จริงๆ comedy นะใช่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  อยากเล่น comedy
ใช่ครับเพราะว่าเราเราจะมี sense บางอย่างที่เราแบบมองตาเรารู้กันเลยอ่ะซึ่ง comedy มันจะต้องใช้
อืม
sense พวกนี้เยอะมากเนาะ
ใช่เรามันต้องใช้จังหวะเยอะมากพี่เป็นคนตลกนะครับพี่เป็นคนตลกนะครับ
นี่เราเออ
งานนี้หนุ่มเซ้นต์ยังช่วยแต่งพล็อตละครเรื่องใหม่ให้คู่พีคมิ้นท์มาให้แฟนๆสีสันบันเทิงช่วยพิจารณาเป็นพิเศษกันด้วยค่ะ
พีคกับมิ้นท์เนาะอยากให้เล่น feel แบบเล่นใหญ่เลยมิ้นท์วันนี้เนี่ย
โอ้
แต่ความเป็น comedy และความในหัวเข้าไปมิ้นท์ก็เป็น feel แบบนางเอกเจ้าน้ำตา
อ๋อพี่ก็อยากเล่นเป็นแบบพี่โอเหมือนกันนะ
แบบติดตลกนิดนึงเออ
feel แบบพี่โอ
เออ
character พี่โออะไรอย่างเงี้ยพี่พี่ชอบนะอย่างนั้นนะ
เออ
พี่เป็นคนชอบดูอะไรแบบนั้น